สวัสดีครับนี่วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชมาอยู่กับพี่หน่อยเจ้าของอยู่ติดริมแม่น้ำท่าจีนเลยนะแล้วก็ติดถนนลาดยางด้วยที่สวยๆแม่น้ำนี่กว้างเกือบสัก90 เมตรได้นะแล้วก็มีสวนกล้วยพี่เขาปลูกไว้เกือบ400 ต้นเลยกล้วยหอมทองนะครับฝั่งนู้นติดลาดยางอ่ะไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างพี่หน่อยเขาทั้งหมดมีกี่ไร่ขายเท่าไหร่ทำไมถึงขายแล้วทำไมถึงที่มันถึงโอ้ใช้ได้เลยไปรีวิวความสุขไปเที่ยวเดินหาความสุขกันตามมาครับ อันนี้กล้วยนี่ปลูกปีนี้นะโอ้โห400 ต้นนี่เยอะมากเลยนะครับ หอมทองที่เขาขายในเซเว่นนะพูดง่ายๆขออ้างชื่อเขานิดนึงไปคุยกับเจ้าของกันพี่ครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ แนะนำนิดนึงครับพี่อะไรครับเนี่ยครับ
พี่หน่อยนะคะ
พี่หน่อยนะครับโอ้โหที่สวยมากๆเลยพี่หน่อยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่ครับ
ค่ะ ค่ะ เราอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตำบลอะไรนะพี่
ตำบลปากน้ำค่ะ
ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีเอ๊ะพี่ถ้าเกิดขับมาทาง340มันเขียนว่าแยกปากน้ำอะพี่
ค่ะ แยกปากน้ำมันเข้าได้สองที่เข้าตรงแยกที่จะเข้าบึงฉวากก็ได้ แล้วก็วิ่งสายสีดำ 3050นะคะ
อ๋อ พี่หน่อยพูดอย่างนี้นึกออกเลยตรงนี้พูดถึงบึงฉวากนะครับพี่
ค่ะ
มันห่างจากบึงฉวากไกลไหมครับ
คิดว่าประมาณสัก
20 กิโลถึงไหม
ไม่ถึงค่ะไม่ถึง5กิโล
ไม่ถึง 5 กิโลด้วย
ค่ะคิดว่าไม่ถึง5 กิโล
เอาง่ายๆ ใครรู้จักบึงฉวากสุพรรณบุรีก็ไม่ไกลจากที่นี่มากนะครับ
ค่ะ
โอ้อันนี้ของพี่หน่อยนี่กี่ไร่ครับเนี่ยครับ
ถ้าตามเอกสารนี่คือ9ไร่3งาน
คุดแดง
คุดแดงค่ะ
9 ไร่ 3 งาน
3 งาน79ตารางวา
เอ้าก็เกือบ10 ไร่ดิฮะ
เกือบ10ไร่เราคิดว่า
เป็นโฉนดคุดแดงแล้วก็มีที่งอกนี่เป็นไร่
ไร่กว่าเกือบ2ไร่อะค่ะ
ที่ยืนเรายืนนี่คือที่งอก
ใช่ที่งอกนะคะด้านล่างนี่ด้วยนะคะ
เห็นว่าขายราคาไม่แพงมาก
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราค่อยบอกราคากัน
ค่ะค่ะ
พี่หน่อยอันนี้แม่น้ำอะไรอะครับ
ท่าจีนค่ะ
ท่าจีนตรงๆเลยไม่มีไม่ใช่แขนงนี่ใช่ไหมฮะ
ท่าจีน ไม่ใช่ค่ะท่าจีนค่ะ
แล้วก็ที่ผมเกริ่นไปครับพี่หน่อยของเรานี่ติดลาดยางด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ3050ค่ะ
3050ติดเกือบ100 เมตรนะพี่
ค่ะค่ะ
90ประมาณ90กว่าเมตร
90กว่าเมตรบวกลบนะคะ
เดี๋ยว เราแต่เรามาเริ่มต้นตรงแม่น้ำกันนะพี่นะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ผมถามก่อนไหนๆเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงถนนลาดยางกันพี่
ค่ะ
น้ำท่วมไหมปี54พี่
54ไม่ท่วมนะคะไม่ท่วมขึ้นข้างบนนี้นะคะ
โอ้โห 54จะอยู่ข้างล่าง
ค่ะอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะแต่ข้างบนไม่ขึ้นค่ะ
การันตีโดยการถามคนในพื้นที่ได้
ได้ค่ะ
64ก็ไม่ท่วม
ไม่64ไม่ท่วมค่ะ
65ก็ไม่ท่วม
ไม่ท่วมค่ะ
เพราะอย่างนี้พี่64 65ส่วนใหญ่เขาจะท่วมกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ขอบเขตเราเนี่ยพี่ตั้งแต่ป่านั้นนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ยาวมาเลยนะครับ
จนถึงเลยต้นนี้เป็นน้อยหนึ่งเลยต้นใหญ่นี้ไปถึงแนวไผ่อะกอไผ่อะค่ะ
ครับ ครับ 70 เมตรได้ไหมพี่
ประมาณ
คือง่ายๆเลยติดถนนน่ะลาดยางมันจะกว้างกว่านี้นิดนึง
ใช่ค่ะ
แต่ติดแม่น้ำมันจะแคบกว่าตรงติดลาด
แคบนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรบกวนพี่หน่อยพาเดินไปชมกันนะฮะ
ค่ะ ตรง
โอ้โห ตรงนี้เนี่ยพี่เราสามารถเนี่ยมาตกแต่งทำศาลาริมน้ำได้เลย
ค่ะ อากาศดีค่ะอันนี้ก็ไปถึงนี่ตรงนี้นะคะ
เนี่ยพี่หน่อย อันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะเดินเนี่ยพี่ ใช่ หอมทองไหมพี่
หอมทองค่ะ
พี่ปลูกไว้ปีไหน
ปทุม ปีนี้นะคะ
โอ้
ปีนี้
แสดงว่าเดี๋ยวอีกฝนหนึ่งก็ออกลูกเต็มไปหมดเลย
ค่ะค่ะเพราะว่าเขาโตเร็วเพราะดินเดิมดีมาก
ผมมาล่าสุดเมื่อเดือนกันยาหรือตุลาเนี่ยพี่มันยังแค่หัวเข่าอยู่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผ่านไป2 เดือนเจอฝนไปปลายนี่ขึ้นขนาดนี้เลยนะพี่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอ๊ะพี่หน่อยเห็นได้ข่าวว่ามีบ่อบาดาลด้วยเหรอ
มีค่ะเรามีแหล่งน้ำ3ที่นะคะคือเราใช้จากท่าจีนแล้วมีบาดาลตรงกลางที่แล้วก็มีคลองชนหน้าที่
ครับ อ๋ออย่างนั้นใครปิดหนีแล้วก็คือถือว่าพลาดต้องชมไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ
พี่หน่อยพาไปดูริมที่สักนิดสิครับพี่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พี่หน่อยอยู่จังหวัดอะไรขอโทษนะฮะพี่เป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
พี่จริงๆถ้าพื้นเพเป็นคนนครสวรรค์
อ๋อ
นะคะ
ครับแล้วพี่ก็มาเป็นเจ้าของแปลงนี้ไว้
แปลงนี้ค่ะแล้วก็มี
นานหรือยังพี่
ค่ะ
นานหรือยังพี่
อ๋อ เลยเกือบจะ10 ปีแล้วมั้งคะ
ที่เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วตรงกลางนะพี่นะมีที่ก็เช่านาด้วยสวยมากนะพี่นะ
ค่ะ
เราค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
โอ้ ผมมองหายากพี่สมัยนี้ที่ติดแม่น้ำน้ำไม่ท่วมแล้วก็ติดลาดยางด้วย
ค่ะ ค่ะระวัง คุณขึ้นทางนี้ค่ะนี่ค่ะระวังมีหลุมค่ะ
ครับพี่
ค่ะ นะคะ อันนี้เราสูบน้ำเพื่อจะใช้ในนานะคะนี่ค่ะอันนี้คือแนวที่
เดี๋ยวพี่หน่อยแป๊บนึงฮะ
ค่ะ
ความหมายคือพี่หน่อยเนี่ยวางท่อไว้
ค่ะคนทำนา
คนทำนาไอพี่นิดนึงบ้านหลังนั้นสวยมากเลย
ใช่ค่ะ
เราทำเหมือนเขาได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราโชคดีพี่หน่อยครับคือพี่หน่อยเนี่ยทำตรงนี้เป็น2 step ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแมคโครลง
สุดสายตายันชนป่าที่ของพี่หน่อยทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับตรงนี้สามารถมาปูเสื่อนั่งชมวิวอะไรเย็นๆได้เลย
นะคะ อากาศดี
แล้วที่ของพี่หน่อยมันไม่ใช่แม่น้ำโค้งนะฮะ
ตรงค่ะ
ตรง
ตรงค่ะ
แล้วผมบินโดรนแล้วของที่เนี่ยตรงเราเนี่ยเป็นแม่น้ำที่กว้างกว่าที่อื่นเยอะ
ใช่ค่ะ
ต้องดูที่โดรนบินสูงนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็วางท่อไว้แล้วพี่ก็เป็นตรงนี้
ค่ะแล้วเขาก็
คนสูบนาเขาก็
เข้านาค่ะ
เอานาเห็นนาแล้วเห็นนาแล้ว
ค่ะ
ตรงนี้หลักเขตเราอยู่ประมาณไหนนะพี่
ประมาณเนี้ยต้นมะขามนี่นะคะที่ป้ายแดงๆไว้นี่นะคะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูที่งอกไงครับพี่ ไร่กว่าเกือบ2 ไร่มันจะเป็นยังไง
เกือบ ไร่กว่าเกือบ2 ไร่นะคะตรงนี้ตั้งแต่นี่
นี่ครับพี่ หน่อยขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
นี่เห็นหลักแล้วครับพี่
นี่ค่ะ
นี่พี่หลักเขตเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะใช่นี่ค่ะ
เนี่ยนะพี่
นี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากนี่นะพี่นะฮะ
นี่ตรงเลย
ลงไปแม่น้ำตรงนี้กวาดหมดนี่เลย
ค่ะ
ไปถึงกอไผ่นู่นเลย
นั่นค่ะอันนี้
ก็คือเป็น
ประมาณต้น
ที่ของเขตแม่น้ำ
ใช่
ไม่ใช่ของใครทั้งนั้นเป็นของแม่น้ำแต่เราเนี่ยสามารถทำปลูกอะไรก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าปลูกบ้านอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อย่ามีสิ่งปลูกสร้างถาวร นะครับเอาศาลากระท่อมมานั่งเล่นอะไรเขาไม่มีใครเขาว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นเขตแม่น้ำเขตแม่น้ำส่วนใหญ่เขาจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงไปเลยนะพี่นะโอ
ค่ะ
้ กล้วยนี่พี่ได้ให้เขารดน้ำไหมครับ
เราจะดำน้ำแค่ช่วงแล้งนะคะ ก็คือจะ2 ครั้ง
สองครั้งที่
เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะ2 ครั้งเดือนละ2 ครั้ง
อ๋อเดือนละ2 ครั้ง
2 ครั้งนะคะ
ครับพี่
อันนี้
ก็ตีไว้ผมพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะลืมก็คือ9 ไร่ 3 งาน เท่าไหร่นะพี่
79 ตารางวา
ขาดอีกประมาณ21 ตารางวา
21 10 ไร่
ครบ10 ไร่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่งอกด้วยสายตาผมเนี่ยก็เกือบ2 ไร่เหมือนกันนะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
พี่หน่อยขายเท่าไหร่ครับ
ขายเหมาแปลงนะคะ ก็คือ 11,900,000 บาทค่ะ
11,900,000 ตีไว้10 ไร่ก็แสดงว่าไร่1 ล้านต้นๆเหมือนแพงแต่ไม่แพงนะพี่
ใช่ค่ะ ไม่แพงค่ะโซนนี้
ที่ติดลาดยางที่ติดแม่น้ำเนี่ยอย่างน้อยที่ไร่หนึ่งก็โอ้โหจะ2
ค่ะ
ล้านอยู่แล้วแถวนี้
ค่ะ
เพราะว่าผมจะดูวิ่งมารีวิวแถวนี้บ่อยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันแพงด้วยจำนวนมันเยอะพี่ คือมัน10 ไร่มันถึง11 ล้านกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
10,900,000โฉนดผืนเดียวด้วย
ผืนเดียวค่ะ
นะครับไม่ต้องปวดหัวนะครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วมีต้นไม้ใหญ่ด้วยเหรอครับพี่หน่อยครับ
มีต้นประดู่ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ เนี่ยตามที่เห็นนะคะ6
เนี่ย
ต้นมั้งคะ
6-7 ต้นอะไรเนี่ยนะครับ
6-7 ต้นนะคะเป็นประดู่
เดี๋ยว
ป่า
เราไปเดินดูกัน
ค่ะ
ข้างหน้าติดลาดยางเนี่ยมีทั้งแรงไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำเลยนะพี่
ค่ะค่ะ
อินเทอร์เน็ตเพียบ
ค่ะ
หมู่บ้านเพียบ
น้ำไฟถึงค่ะ
ครับข้อเสียหลังจากเจ้าที่เราเดินภาคสนามไปแป๊บนึงแล้วนะเดี๋ยวเราไปบินโดรนกันดูว่าเป็นยังไงบ้างที่ติดถนนลาดยางยาวๆติดแม่น้ำยาวๆมีนาข้าวมีสวนกล้วยเป็นยังไงตามมาเลยครับ ไปปื๊ด นี่ผมบินอยู่ตรงถนนนะครับตรงถนนเลยนะครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยติดทางนาทั้งหมดเลยนะครับ ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ห่างจากแยกปากน้ำ340ลงมาไม่ไกลครับ340นะแยกปากน้ำเข้ามานี่ประมาณสัก3 กิโล2 กิโลประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมุมดูมุมสูงก่อนไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำผ่านด้านหน้าเลยนะครับ นี่ เห็นไหมที่เป็นทุ่งนาเนี่ยนะครับ เนี่ย ที่นาผืนนี้นี่เนี่ยที่เขาเป็นของเรานะครับนี่เดี๋ยวบินให้เห็นแม่น้ำเลยปืดแม่น้ำท่าจีนเลยนะครับไม่ใช่สาขานะฮะท่าจีนเลยนี่เห็นไหมฮะเริ่มเห็นละน้ำเริ่มเห็นแล้วนะครับนี่ความสูงประมาณ50 เมตรนะครับ ขึ้นอีก 80 เมตรเอาให้สุดเลย100 กว่าเมตรนะครับนี่ก้มหน้าก่อนจะได้เห็นแม่น้ำ นี่แม่น้ำท่าจีนนะครับเห็นไหมข้างหน้านี่เราปลูกพี่หน่อยเขาปลูกกล้วยไว้เต็มเลยนะครับเห็นไหมฮะติดแม่น้ำติดถนนมาไล่มาให้เห็นถนนเลยเดี๋ยวหาว่าภาพตัดต่อนะครับนี่ นาฝั่งนี้นะ9 ไร่กว่า9 ไร่ 3 งานกว่ามีที่งอกตรงแม่น้ำนี่ก็เป็นไร่เหมือนกันนะครับเนี่ยติดถนนลาดยางเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมฮะ สวยๆเลยอ้าวไปเดี๋ยวหมุนซ้ายหมุนขวาดูสักหน่อยข้างๆนี่จะเป็นสวนมะม่วง นามันมี2ผืนนะของเราผืนสี่เหลี่ยมนะสามเหลี่ยมนี่ไม่ใช่นะครับเห็นไหม มีสวนมะม่วงใกล้ๆวัดท่าทองนะครับท่าทอง ประมาณ1 กิโลนี่ ปื๊ดหลังนี้ไปทางสุพรรณไปทางบึงฉวาก ไม่น่าจะเห็นแล้วครับบึง บินโดรนสูงไม่พอนะครับมองไม่เห็นเห็นไหมมีบ้านเรือนประชาชนรอบข้างเลยนะครับติดถนนนี่ก็จะเป็นคลองน้ำอีกคลองหนึ่งนะครับมีคลอง ฝั่งโน้น นี่เห็นไหม เดี๋ยวเงยหน้าก่อนปื๊ดให้เห็นสุดๆเลยนู่นนะสุดสายตานะบึงฉวากเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับฝั่งนี้จะเป็นภูเขา ภูเขานี่ก็อยู่ที่เดิมบางนะครับเดิมบางนางบวชเห็นปะ มีภูเขามีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นท้องนาน้ำไม่ท่วมนะแถวนี้นะไม่ได้ท่วมนะครับเนี่ยเห็นปะเห็นภูเขาแม่มองไปไกลๆนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนละ นี่เห็นไหม แม่น้ำก็เห็นไหมขวามือด้านบนแม่น้ำก็จะทอดคดเคี้ยวไปตามถนนนั่นนะครับเนี่ย เห็นปะแต่ของเรานี่มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือคุ้งน้ำมันกว้างเนี่ยที่เรานี่มาละนี่ ตรงนาขึ้นไปเห็นไหมค่อนข้างก็อาจจะกว้างกว่าที่อื่นนะที่ของเราที่ติดท้องนานะครับ ที่ติดแม่น้ำง่ายๆว่าตรงที่ปลูกกล้วยน่ะเห็นไหมตรงนู้นอ่ะแม่น้ำจะกว้าง อ่ะไล่ลงมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมบินต่ำๆลงมานิดนึงเดี๋ยวจะพาไปดู ไปชมดูแม่น้ำ อีกสักนิดนึงนี่มันสูงเกินไป ปื๊ดเนี่ยผืนนี้เลยนะมันมี2ผืนสังเกตดูนะนาซ้ายกับนาขวานาขวาไม่เกี่ยวนะครับของเราเป็นนาฝั่งซ้าย ไปเดี๋ยวพาไปดูแม่น้ำ ปื๊ดนี่อยู่ในเฟรมกล้องนี้หมดเลย ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นปะ ก้มหน้าดูหน่อยดิ เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ย ที่ปลูกกล้วยไว้เยอะเหมือนกันนะพี่ก็ปลูกกล้วยไว้ ให้ดูแม่น้ำให้สุด เห็นแล้วนะฮะ ย้อนกลับมา นี่ กล้วยเขาปลูกเต็มพื้นที่ครับ มาแล้วปื๊ดเห็นไหมฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินภาคสนามกันต่อนะครับไปดูที่ว่าเป็นยังไงบ้าง ถนนยังอยู่กับเรานะ โอเคให้ก้มหน้าก่อนไม่รู้เห็นถนนหรือเปล่าไม่เห็นแล้วมั้ง ก้มมาดูที่ เหมือนเดิมครับ <laughs> ถนนไม่หายไปไหนโอเคเราไปเดินภาคสนามกันต่อครับ อันเนี้ยผมมีอยู่ข้อเดียวในสายตาผมคือมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะ
ค่ะ
มันมีหักอยู่หน่อยเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้มาแล้ว พี่ผูกพันกับผืนนี้ไหมแปลงนี้ไหม
เออผูกพันไหมเหรอแต่ว่าก็เราเป็นเจ้าของที่มันก็ต้องมีอะนะคะแต่ว่าเราคิดว่าถึงเวลาที่เราจำเป็นต้องขายอะค่ะ
ครับ พี่หน่อยบอกได้ไหมว่าพี่หน่อยขายทำไมละลาบละล้วงไหมเนี่ยพี่
คือหนึ่งคือว่าเราอายุเยอะแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็เราตามดูไม่ไหว <chuckles>
ดูแลไม่ไหว
ไม่ไหวทีนี้เราก็ต้องให้ อีกท่านใหม่มาดูแลแทนเพราะว่าที่
คนที่ดูแลไหว
ใช่ค่ะ
ครับผม
เพราะที่แปลงนี้สวยนะคะเพราะเราซื้อไว้
โอ้โหพี่น้ำเต็มเลยอ่ะ
นี่ค่ะนา
อ๋อคือที่เราก็ตรงไปตรงนี้นะพี่นะ
ตรงนี้นี่ค่ะ
นู่นคือลาดยางใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เสาไฟแรงสูง
นี่ค่ะ
เนี่ยมันจะมีหลักตลอดเลยนะพี่
หลักเนี่ยนี่ค่ะแล้วก็ยักษ์นิดนึง
พี่ให้เขาเช่าทำนาอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งเขาทำกี่รอบพี่
3 รอบค่ะน้ำดี
3 รอบเป็นนาปังนะพี่นะ
ค่ะ
ขอโทษนะพี่เขาจ่ายค่าเช่ากันยังไงรู้ไหม
ก็ประมาณเขาคิดอะตอนที่เราคิดเนี่ยก็คือ15 ถังต่อไร่
เป็นเงินสักเท่าไหร่พี่
ประมาณนะคะขึ้นอยู่กับ season นะคะก็คือว่า 7,000 ถึง 9,000
ต่อรอบ
ต่อรอบ
ตีไว้ 7,000 ถึง 9,000 ต่อรอบทำ3 รอบก็คูณ3
ใช่ค่ะ
เฉลี่ยถ้าเต็มที่ก็ตีไว้ปีละ 30,000
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนะพี่
ค่ะ
คร่าวๆ
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดมีคนจะมาซื้อต่อนี่พี่หน่อยมีแนะนำคนเช่านาให้ไหมฮะทำ
ยินดีค่ะเพราะว่ามีค่ะมีค่ะ
มีใช่ไหมฮะ
เพราะว่านะคะ
คนปัจจุบันนี้เขาก็ทำดี
ทำดีค่ะ
ผมดูแล้วสะอาดสะอ้าน
สะอาดสะอ้านค่ะ
ไปพี่หน่อยเดี๋ยวรบกวนพาไปเดินดูตรงนู้นดีกว่า
นะคะ ตรงนี้นะคะ
จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ เนี่ยผมเดาว่าปีหน้าเนี่ยปีหน้านี่สมมุติใครซื้อไปนี่ผ่านไปผ่านมาผมขอมาแวะเก็บกล้วยบ้าง
<laughs>
<laughs> โอ้เต็มเลยอะครับ
ค่ะ
เนี่ยพี่ผมชอบอย่างเงี้ยน้ำมันอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ค่ะ
มีเสียงกบเสียงเขียดด้วยนะ
ใช่ค่ะ นะ
พี่ฮะมันอยู่ใกล้ๆวัดอะไรแถวเนี้ยเพื่อ
วัดท่าทองค่ะ
ทอทหารสระเอไม่เอกสระอา
อ่าแล้วก็ทองคำ
ท่าทองก็ทองคำ วัดท่าทองอำเภอเดิมบางนางบวช
จังหวัดสุพรรณตำบลปากน้ำ
สุพรรณบุรี ตำบลปากน้ำ
ค่ะ
อำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีเส้นเดียวกับวัดพี่
ค่ะ เส้นเดียวกับ
ฝั่งเดียวกัน
ใช่ค่ะฝั่งเดียวกัน
ฝั่งเดียวกับวัดถึงวัดท่าทองแล้วเลยมาเนี่ย
ประมาณ2 กิโลขวามือ
ฝั่ง นั่นแหละครับหาไม่ยากครับพี่
นะคะ ง่ายค่ะ นะคะ
ฝั่งนู้นของเรานี่เป็นป่าเลยเลาะป่าใช่ไหมพี่
เลาะป่าค่ะป่าคือแนวเขต
คือ อะไรที่เป็นป่าไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรโล่งๆคือของเรา
ของเรา
โอเคผมสบาย
คิดจะซื้อที่ดิน เลือก บอยเศรษฐีนาคราช
ใจแล้วว่าน้ำไม่ท่วม54นี้ก็ถือว่าแปลงนี้ใช้ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
โอ้ สวยๆเลย ไปรบกวนพี่หน่อยพาดูข้างหน้านิดนึงอะครับ
ค่ะ
อ๋อตรงนี้เขาปล่อยโล่งอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ปล่อยโล่งค่ะเพราะว่า
อืม
ปล่อยโล่ง
ครับ นี่
หรือว่าอยากจะลงต้นไม้อะไรเพิ่มนะ
ผมมองนะพี่ถ้าเป็นผมนะผมซื้อผมจะปลูกบ้านตรงเนี้ย
คะ ก็ใช่ <laughs>
เพราะว่าปลูกติดถนนมากมันก็จะวุ่นวายใกล้แม่น้ำมากบางทีมันก็
หนก ค่ะ
ดีพี่แต่เพียงแต่ว่าขยับมานิดนึงนะให้มีพื้นที่ข้างหน้าอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
นะครับ
นี่นะคะ
เนี่ยตรงเนี้ยปลูกบ้านได้สบายเลยนะครับ
สบายเลยค่ะ
อ่ะแล้วเราก็เลาะรั้วไปใช่ไหมพี่
นะคะ อันนี้เป็นบ่อบาดาลเขานะคะตรงนี้
ตรงนี้ตรงไหนพี่
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะเขาปิดไว้
อ๋อนี่ตรงที่มีสังกะสีปิดตรงนี้
เจ้าของเขาเจ้าของคนที่เช่านาเขาไม่ใช้แล้วเขาบอกเอาจากแม่น้ำพอเราเปิดฝาเขาเอาจากแม่น้ำสะดวกกว่า
อ่า พี่หน่อยถึงบอกว่ามีนาแหล่งน้ำ3ที่
สามที่ค่ะ
จากแม่น้ำคือ1จากตรงนี้สูบน้ำคือ2แล้วข้างหน้าเราติดคลองด้วย
คลองชนคลองชน
เป็น3
สาม
อ่ะ ระหว่างถนนเนี่ยพี่ที่มันขนานมาเนี่ยก็คือเป็นคลองชนเลยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ลาดยาง เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงที่ติดถนนเกือบ90 เมตรนะครับ นี่ หลักหมุดหัวแดงๆเสาปูนี่คือของเราหมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราสามารถขับรถเข้ามาตรงนี้ได้เลย
ได้ค่ะถ้าไม่นะคะเข้ามาถึงตรงนี้เลยลานตรงนี้ได้เลย
เนี่ยฮะ วันนี้เรารีวิวแปลกๆเรารีวิวจากท้ายมาหาหัวคือจากแม่น้ำมาหาถนนนั่นนะครับ นาตรงนี้อย่ามองยากพี่เดี๋ยวเราต้องไปดูตรงถนนพี่
ค่ะ
นานี้เขาปลูกได้ไม่นานมั้งพี่
นานี้รู้สึกเขาเพิ่งลงเมื่อประมาณต้นเดือนพฤศจิกา
เดือนหนึ่ง
ใช่ค่ะสิ
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
รอบนี้นะคะ
โหถ้าออกรวงทองสวยเลยพี่
สวยค่ะ
พี่หน่อยขับมาจากกรุงเทพประมาณกี่กิโลครับ ถ้ามาจากกรุงเทพ
ประมาณถ้ามา ประมาณสักประมาณ160
ถึงไหม
วันละ160 170นะคะ
ประมาณนั้นแล้วกันเนาะ
จากบ้านเนาะจากบ้านเนาะ
ให้ บ้านพี่หน่อยอยู่ตรงไหนขอโทษฮะ
อยู่พระรามสองนะคะ
อ๋อจากตรงนั้น
ค่ะ
ถ้าจากผมเดาถ้าจากกรุงเทพจากบางใหญ่มาจากเซ็นทรัลเวสเกตตรงนั้นก็ประมาณสัก140
ประมาณ
กว่าๆนิดนึง
ประมาณ
ประมาณนั้นคร่าวๆนะฮะ
ค่ะ
โอ้น้ำ
น้ำดีมาก
เดี๋ยวเราต้องไปดูข้างหน้าพี่ดูตรงนี้อธิบายจะงงว่ามันหักยักยังไงอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบที่ริมแม่น้ำมาก <laughs> แต่สมัยนี้หายากพี่แปลงที่มันติดลาดยางด้วยแล้วก็แปลงที่ติดแม่น้ำแล้วก็น้ำไม่ท่วมหายากมาก
ใช่ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มให้ดูแล้วมันเป็นยังไงที่มัน ขยับยักย้ายอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
นี่ มันจะหักตรงนี้พี่เดี๋ยวหาหลักก่อน
หมุด หมุดเอ๊ะเมื่อกี้พี่เห็นแวบๆตรงนี้ค่ะ
นี่พี่นี่ฮะ สีแดงๆเนี่ยนะพี่นะก็คืออย่างนี้ฮะอธิบายไม่ให้งงก่อนจากตรงพี่หน่อยยืนขออนุญาตพี่หน่อยยืนนิดนึง
นี่ค่ะ
จากเนี้ยนะฮะ ตรงไปถึงแม่น้ำเลย
ค่ะ
ตรงดิ่งเลยนะฮะ
ตรงดิ่งเลยค่ะ
ถึงแม่น้ำเลยนะครับแล้วมันก็จะมาหักหน่อยนึง มาถึงหมดตรงนี้
หมุดตรงนี้
หักนิดนึงนี่หมุดแดงๆเนี่ยนะฮะสีแดงๆเนี่ยนะครับ
หักนิดนึง ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยิงขึ้นถนนเลยพี่
นี้ ยิงนะคะเห็นไหมคะนู่นน่ะ
ขึ้นถนนเลยเดี๋ยวเราไปดูลาดยางกัน
ด้านนี้นะคะ
สุดถนนเลยอันนี้คือหักครั้งที่หนึ่งหักนี่มาประมาณสัก3
เห็น
เมตรนิดนึงครับพี่เนี่ยนะ
ค่ะ
ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ มันจะมีเสาไฟต้นนู้นพี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตรงที่มีตอไม้นะพี่นะเดี๋ยวเราไปดูกันตรงมาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ตรงเลยค่ะเสาไฟ
ตรงดิ่งเลย ตรงมาเรื่อยๆจะมาชนป่านิดนึงแล้วมันหัก
เสา หักใช่
ป่านั้นไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
ของเราคือติดป่าทั้งหมด นะครับมันหัก2ช่วง
ค่ะ
พอมาถึงตรงนั้นปุ๊บ หักป่าแล้วก็ตรงถึงแม่น้ำเลย
ใช่ค่ะ
นะครับหัก2มุมแค่นั้นเอง
ค่ะ
มันข้อเสียมีอยู่แค่นั้นเอง
ค่ะ
นะครับ พื้นที่นานี่ด้วยสายตาผมประมาณสัก6 ไร่พี่ได้ไหม
7 ไร่ครึ่ง
7 ไร่ครึ่ง
ประมาณ7 ไร่ครึ่ง
อ๋อที่เป็นนานะพี่นะ
ค่ะ
ส่วนที่เหลือก็เป็นที่เปล่าแล้วก็ที่ปลูกต้นกล้วยของเรา
ใช่ค่ะ
ที่เราจอดรถนี่ของใครครับ
อันนี้เป็นลานตากข้าวสาธารณะซึ่งตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว
แปลว่าเป็นที่หลวง
ที่หลวง
ใครซื้อแล้วเนี่ยยังไม่อยากทำอะไรให้เขาเช่านาได้เอารถมาจอดตรงนี้ได้เลย
เวลามาไล่ค่ะจอด
จะได้ ง่ายๆคือยังไม่ต้องทำทางเข้าของเราได้เพราะมันเป็นที่หลวงเขาไม่ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแค่มาจอดรถ
ค่ะ
พี่แล้วเราจะเดินขึ้นถนนลาดยางเห็นยังไงได้บ้างครับพี่
ก็ต้องเดินทางนี้นะคะ
รบกวนพี่หน่อยนิดนึง
เดินข้ามนิดนึง
กล้วยนี่ไม่ใช่ของเรานะ
ไม่ใช่ค่ะ
ของข้างเคียงแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ของเราคือนาเดี๋ยวไปดูบนถนนใหญ่ใจเย็นๆแล้วจะเห็นทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสาธารณะนะครับที่เรายืนอยู่เนี่ยนะ โอ้วันนี้เรามารีวิวนี่เห็นบรรยากาศทั้งหมดเลยนะฮะ พี่หน่อยมาที่นี่บ่อยไหมครับ
ตอนนี้ทุกสัปดาห์ค่ะ
มาคอยดู
เรามีไร่ที่อุทัย เริ่ม
อุทัยธานี
อุทัยธานี
มันเป็นทางผ่าน
ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยแวะมาบ่อยหน่อยครับ
ใช่ค่ะแล้วเราก็มีบ้านที่ตรงนี้หลังนึง
เอาง่ายๆพี่หน่อยมีหลายแปลง
มีหลายแปลงค่ะ
แต่ 11.9 นี่ต้องบอกก่อนนะว่าเดี๋ยวพี่หน่อยออกค่าโอนให้
ใช่ค่ะ
มีข้อแม้อยู่อย่างเดียว คือพี่ลดราคาไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพี่ขายมาถูกสุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เลยมันมีเงื่อนไขนิดนึงแต่ให้โทรมาคุยได้
ค่ะ ค่ะ
ผมลืมขอเบอร์พี่หน่อยเลย
ค่ะ
<laughs> พี่หน่อยเบอร์อะไรครับ ครับ ครับ
081-948-8054ค่ะ
อีกสักรอบครับพี่ครับ
081-948-8054 ค่ะ
โทรหาพี่หน่อยได้ตลอดเลยนะครับจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนเลย
ค่ะ ค่ะ อัน
นี่ที่เรายืนอยู่นี่สาธารณะไหมพี่
สาธารณะค่ะ
นั่นแหละฮะ
ที่จะเข้าลานตากข้าว
มันเราติดสาธารณะอยู่สองฝั่ง
ค่ะ
คือถนนลาดยางยาวๆเลยกับ ด้านข้างเรา
ด้านข้าง
ที่ผมรบกวนให้พี่หน่อย เห <laughs> นื่อยมากับผมนิดนึงคือจะได้เห็นถนนไงฮะ
ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ของเรานะคะมันเป็นของที่ของหน้าที่
เดี๋ยวต้องไปดูด้านหน้าจะเห็นพี่
ค่ะ
นี่ อันนี้คือที่พี่หน่อยบอกนะครับก็คือถนนลาดยางเดี๋ยวรถไม่มา
ซึ่ง ค่ะ 3050
น้ำเท่าถนนนะครับพี่ เกือบเท่าถนนเลยเป็นคลอง
ค่ะ
นี่รถมาเยอะเลยอ่ะรบกวนพี่หน่อยเดินไปเรื่อยๆนิดนึงครับพี่เดินนั่นแหละฮะ
เดินนะคะ
โอ้นี่สาธารณะ คลองนะ นี่ ผมว่าถนนแถวนี้กำลังจะซ่อมหรือเปล่าครับพี่
เออ
เห็นเขาตีเบอร์ไว้เต็มเลย
ใช่ค่ะโครงการมันอยู่ตรงแถวหน้าวัดท่าทองเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะต่อมาจนถึง ไปทางด้านโน้นนะคะไปบ้านเชียนนะคะ
จะขยายถนนให้
ใช่ค่ะจะใกล้แล้วค่ะ
ครับผม ของเรานี่ตรงมุมกล้วยเนี่ยนะพี่นะ
ใช่ค่ะมุมกล้วยเริ่ม
ถ้าสังเกตตรงมุมกล้วยจะมีหลักอยู่หลักหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เสาปูน อันนี้ที่เราบอกกันนะพี่นะตรงดิ่งไปเลย
ใช่ค่ะ
ตรงไปแล้วไป
ยักษ์นิดนึง
ขยับนิด ตรงที่ผมยืนให้นะครับ
ค่ะอันนี้นะคะ
เวลาคนทำนาเขาก็เผลอทำมาตรงนี้มาหน่อยหนึ่ง
<laughs> เขาขอทำ
ไม่เป็นไรเขาไม่ว่ากัน
เขาขอทำ
นี่ตรงดิ่งนะครับ
ตรงดิ่งไปเลยยักษ์นิดนึงนะคะ
หักนิดนึง แล้วเข้าไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาหมดนี่เลยนะครับ อ๋อบึงฉวากก็ตรงไปนี่นะพี่นะ
ค่ะ
แล้วถ้าย้อนหลังเราไปไหนนะพี่
ไป หันคาไปแยกบ้านเชียนหันคา
ครับ
นะคะ
แยกปากน้ำอะไรต่างๆนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่พี่ติดถนนกว้างๆนะฮะ
อันนี้นะคะ
ครับเนี่ยหมดนี่เลย ประปาก็มีอยู่แล้วมั้งพี่
มีค่ะประปาหมู่บ้านนะคะ
ประปาของหมู่บ้าน น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดูเสาไฟแรงสูงนี่ฮะ
ค่ะ
เสาไฟนี่มันเขาปักในเขตที่เรา
ใช่ค่ะ
มันเป็นเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
ทุกที่เขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่มีรางวัดเขาก็ปัก
ปัก
แต่อนาคตเห็นว่าเขาจะเริ่มขยายเอาอ
ถูกต้องอ่ะถูกต้องค่ะ
อกมาข้างนอก
ค่ะ
ครับเวลาเขาจะทำถนนเนี่ยเขาทำพร้อมกันครับ
ค่ะ
ยังไม่หมดนะฮะเขตที่ยังไม่หมด
ยังไม่หมดค่ะ
นี่ เดี๋ยวเดินมาก็จะรู้ว่าไอ้ที่เราบอกหักอีกมุมหนึ่งเป็นยังไงนะครับ
นะคะ
โอ้ รู้สึกว่าเขาฝังท่อไว้ข้ามถนนมาตรงหน้าที่พี่ด้วย
ใช่ค่ะเพื่อจะมาใช้
สังเกตนะฮะ
เอาน้ำเข้ามานะคะ
ที่เรารีวิวนี่จะปีใหม่แล้วนะฮะน้ำยังดีขนาดนี้มันก็จะฝังข้ามมาตรงนี้ นี่ นะมาหน้าที่เราเลยแล้วก็เอาเข้าไปทำนาได้เลยถ้าต้องการ
ค่ะจะ
นี่ยังไม่สุดที่พี่เลยนะครับ <laughs> กว้างมาก
ยังไม่สุดค่ะ
บึงฉวากนี้ก็ตรงไปอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึง นะคะ
มันจะมีแยกออกไปหน่อยนึงนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้หลักเขตเสาแดงหลักเขต
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
นี่ค่ะหลักเขตเสาแดง
พี่หน่อยที่ของพี่หน่อยเนี่ยหันหน้าออกทิศใต้ใช่ไหมฮะ
ที่เหรอคะ
ทิศใต้
ใช่ค่ะทางด้านนู้นทิศเหนือ
ครับ
ด้านนี้ปอใต้
ทิศใต้ไม่ใช่ทิศไม่ดีนะทิศดีนะครับ ทิศมงคล
รับลม
ทิศที่เรียกรับทรัพย์ด้วยพี่
ระวังนะคะระวัง อันนี้คือหลักแรก
ฮะ
หลักแรก
แล้วก็ตรงไปยันชนต้นกล้วย
ใช่ค่ะ
ต้นกล้วยที่เรามองนี่คือด้านหน้าที่ถนนนะฮะประมาณ90
ใช่ค่ะ
เมตรพอมาตรงนี้ปุ๊บนะพี่มันก็ตรงไป
90 เมตร
แล้วไปขยักป่านิดเดียว
ตรงไป อือฮึ
แล้วก็ตรงไปอีก
ตรงสุดแม่น้ำไม่ใช่ค่ะ
ป่านั้นไม่ใช่ของเราแต่กล้วยที่เห็นใช่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหลายคนจะได้ไม่งงกันเพราะฉะนั้นเราให้ข้อมูลที่ชัดเจนทั้งหมดที่เราบอกนะพี่เสาไฟเห็นไหมมันเข้าไปในเขตที่เราทุกที่อะฮะแต่อนาคตเดี๋ยวเขาขยายถนนเขาก็จะย้ายออกมานะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันเป็นเสาแรงสูงนะครับเขาปักไว้โอ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตก 10-20 ปีได้แล้วมั้งพี่ เกินก็มั้ง
เกินค่ะเกิน
ครับ สังเกตดูคาบเสาไฟไม่มีน้ำท่วมพี่
ค่ะ
เวลาดูน้ำท่วมให้ดูคาบเสาไฟ
<laughs>
นี่พี่แล้วมาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงดิ่ง
ตรงดิ่งไปเลยค่ะนู่นหยดชนป่า
นั่นแหละฮะ นี่แหละ
นะคะ
ที่มาที่ไปของ10 ไร่ขอโทษฮะ9 ไร่ 3 งาน 79โฉนดคุดแดง1ผืน
9 ไร่ 3 งาน79ตารางวา ค่ะ
อีกนิดเดียวครบ10 ไร่แล้วก็ที่งอกเกือบ2 ไร่
ค่ะ
ในราคา 11.9 ล้าน
ค่ะ
พี่หน่อยออกค่าโอนให้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
นะครับขออย่างเดียวคืออย่าต่อราคากันเพราะมันเฉลี่ยไร่หนึ่งก็
<laughs>
ล้านนิดๆ
ร้านนิดๆค่ะ
ถือว่าถูกมากแล้วนะครับ
ค่ะสำหรับทำเลนี้นะคะ
ครับผมโอ้ยังไงก็อวยพรขอให้พี่หน่อยได้ขายได้ไวๆเนาะ
โอเคค่ะ
แล้วก็เชียร์นะผมใช้คำว่าเชียร์ผู้ซื้อคนที่ชอบอย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถมีกำลังที่สามารถ เนรมิตอย่างนี้ได้เอาไปพัฒนาต่อฝันจากพี่หน่อยแล้วกันเนาะ
ค่ะ นะคะ
พี่หน่อยมีอะไรฝากคนดูไหมผู้ดู
ก็ <laughs> ก็ถ้าถูกใจผืนนี้นะคะก็ลองโทรมาคุยกันนะคะ
เบอร์โทรเราก็ให้ไว้หมดแล้วอะไรหมดแล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ขออย่างเดียวกันคือไม่ใช่ว่าโทรมากิ้งลดได้เท่าไหร่อย่าเพิ่งนะครับ
<laughs>
<laughs> ขอให้มาชมที่ก่อน
ขอชมที่นัดชมที่ได้ค่ะ
ครับใครขับรถมานะฮะผ่านวัดท่าทองเห็นป้ายเมื่อกี้สีฟ้าบึงฉวากจอดรถดูเลยก็ได้
นะคะ ค่ะ
นะหันมามองเลยก็ได้ก็จะเห็นผืนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะทั้งผืนค่ะ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปยังไงก็โทรหาพี่สักหน่อยละกัน
ใช่ค่ะค่ะ
วันนี้เราสองคนกลับลาท่านผู้ชม
ค่ะค่ะ
ก็ขอให้พี่ขายได้ไวๆแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะคุณกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบ คุณครับพี่หน่อยครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอเค
โหน้ำเยอะเลยพี่
น้ำก็ดีอ่ะเขาทำนากัน3 รอบ
ครับ